สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวกับโนอาวันนี้นะคะ แม่แหม่มทำหลายเมนูเลย นี่ก็คือเมนูพล่าเสือนะคะ เมนูที่คนพิจิตรชอบมากเลย ไม่ได้ใช้เสือทำนะคะ ใช้เนื้อหมูทำนะ แล้วก็มีต้มโคล้งปลากรอบค่ะ นี่ คุณยายนวลนะคะ ส่งปลากรอบมาให้จากไทยแพงมากเลยนะ กิโลละประมาณสองพันเก้าเลยนะ เห็นแม่บอกอะค่ะ ใช้ปลาเนื้ออ่อนทำซึ่งมันแพงมาก โหแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันแพงขนาดนี้เนาะไม่ได้กลับไทยนาน หอมมากค่ะ แล้วก็มีปลาทอดนะคะ ปลาชุบแป้งทอดเกล็ดขนมปัง แล้วก็มีไก่ผัดขิงค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามากินข้าวกันค่ะ
ルーツってね。
อ่าน้ำสาวรส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หิวข้าวแล้ว
ผักตูนี่อร่อยมากเลยอ่ะเด็กคำบุงเกาะอ่ะ
โนอาบอกว่านะโต๊ะอันนี้อร่อยมากเลย มันเป็นถั่วที่แบบว่า ถั่วสับละเอียดค่ะนัดโต๊ะก็มีหลายหลายความใหญ่นะ มีแบบว่าเป็นเม็ดเต็มๆหรือว่าเป็นแบบว่าสับ่ครึ่ง
ใช ของกินอร่อยมากเลยอะ
ไม่กินเอาจารย์
อ่าได้ได้พอพ่อลินให้แม่
แล้วก็โมเสสุอะไรเนาะ
อืมโหเดี๋ยววันนี้แม่ได้กินต้มโค้งแล้ว
สวัสดีกินข้าวครับ
ไป
อ้าว
สวัสดีกินข้าว
วันนี้งานน้อยหน่อยวันเนี้ย
วันนี้ทำงานเหนื่อยเหรอ
ทำคนเดียวอะ
โอ้ยน่าสงสาร
ที่現場ก็วัดวัดวัดอะไรนะอะไรต้องอะไรนะ測量
อร่อยไหมลูก
อ่า疲れた
อยู่บ้านเนาะสบายสุดละ
ใช่ไหม
ไก่ผัดขิงไง
โอ้โหเนี่ยอันนี้ก็คือจำได้เนี่ยซูชิอะไรนะมิจิโนเอกิ
ใช่ เห็ดหูหนู
อืมก็ใส่กระเทียมใช่ไหม
ได้ใส่ขิง
ขอกินก่อนนะอาจจะ納豆だけじゃなくてご飯食べて一緒に。
กินนะโต๊ะก็กินข้าวกับข้าวด้วยสิลูก
うん。
อันนี้อะ
อืมอืมกินไหมลูกเดี๋ยวให้พ่อตัก เออเดี๋ยวแม่ตักให้มา
โอ้มีโต๊ะสูด้วยคาดิคาดิอ่ะ น่าจะอร่อยแน่นะ
うん。持ってくればいいよ。こっち、こっちが自分のとこで食べるのいい、持ってくださいじゃあ、そっちのほら。入れて。はい。
อืม
เร็วสักกันหน่อยเนี่ย
パパもカツカツしちゃういい
อืม
うん。うん。
ได้กินหน่อยอะปลาเนี้ย
ต้องกินกับキャベツの
เอาไหมค่ะเบเสือเอาให้
ルーマうん、เอา
ได้ได้
キャベツカツカツこない。
อืมอร่อยมาก
うん。
อืมอืม
おいしい。
なんかよ、魚がやっぱり入ってる。
อืม
ปวดจานดันนะเดี๋ยวนะ
อืมพาเสืออร่อย อืม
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 อืมอันนี้เนาะโอ้ผักชีด้วย
ใส่ตะไคร้ด้วยไง
แล้วก็ตะไคร้ด้วยใช่ไหม
อืม
หอมเนาะอันนี้ชอบ
เดี๋ยว อืม
แต่พ่อมาบ้านเนี่ยจะให้กินได้ไหม
うん。
น้องอาบอกว่าถ้าเพื่อนมาบ้านแม่ทำให้กินได้ไหม ได้ ได้สิลูก
อ้าว
อืม
อืม
เดี๋ยวแม่ไปหั่นคาเบเซให้พ่อก่อนกินกับข้าวลูก กับข้าวต้องกินกับข้าว
うん。
นะเดี๋ยวแม่ไปหั่นไอ้นี่ให้พ่อก่อน
うん。うん。おいいな。
最高
美味しいね。うん。
うん。パパ。
うん。ご飯食べて。
うん。生き物にはね、
うん。
血が出ることがあるんだよ。多分あ、熱い水をお目目にかけると血が出ちゃうんだって。
うん。誰が
犬だよ。
みんな悪いことしてないもんだよ。
นี่ค่ะแม่แหม่มหั่นหั่นกะหล่ำปีใช่ไหมแล้วก็ล้างน้ำเสร็จแล้วก็
うん。
หมุนหมุนสลัดแบบนี้ค่ะ
うん、そうやね。うん、そうだ
でも、
น้ำมันก็จะออกไปมันก็จะแห้งไง
うん。でも食べてキャベツほら。キャベツさんと一緒に食べたら合うよ、これ。
やだ。
จ๋าเยอะไปไหมเนี่ย
違うわ。
อืมแป๊บหนึ่งที่ลูกแม่เอากระเด็นให้พ่อ
ใช่ใช่อะไรนะน้ำสลัด最後な、ไอแมนกินนะ
น้องเอาน้ำสลัดไหมลูก
เอาน้ำสลัดอะไรอ่ะ
นี่ไง
うん。
ใส่น้ำสลัด อันนี้น้ำสลัดโกมะไงลูก มันจะอร่อยลูก
うん。
แม่บีบมะนาวเพิ่มหน่อยแม่ชอบเปรี้ยวกว่านี้
うん。これはいはい。
พ่อแว่นเขาไม่ค่อยกินเปรี้ยวค่ะ แต่แม่แหม่มมากินเปรี้ยว
ここそうかな。食べて、はい、どうぞ。
マリオカートゲームは
โอ๊ยโอ๊ยขาดอก
今日やるんじゃない？
うん。うん。
ผ้าเสือพ่อชอบใช่ไหม
โอ้โห
ใส่ตะไคร้สดดีนะเนี่ยที่เราปลูกอะมี
อืมใช่ชอบเนี่ยอืม
มีตะไคร้สดด้วย
ชอบอันนี้นะ
พ่อชอบใช่ไหมผ้าเสือ
อืมกินกับเบียร์ก็น่าจะอร่อย
ใช่เขาเขากินกับเบียร์กันไงลูก
อืม
おいしい
อร่อยไหมลูก
อืม うまい
นัตโตะที่โนอากับพ่อแว่นกินทุกวันเนี่ยมันเป็นรสชาติเค็มๆมันๆนะคะ คนจังหวัดอิบาราคิจะชอบมากเลยค่ะ
อืม
おいしいご飯を食べたいな。なくなるんだね、ねね。
อะไรงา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 พูดอะไรงางางาเป็นแมวเหรอ
うんうんうん。
พูดให้มันชัดๆสิจ๊ะ
アップルさせ。
พูดอะไรแม่ได้ยินเป็นแมวเลยเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
あはなみ。
โอ้ยต้มโค้งของแม่
อืมอะไรเนี่ย
パパ、ちぎれない。
นะ
ใส่ปลาร้าเหรอ
ไม่ไม่ไม่
パパ、これちぎれない。
カツカツして自分で大丈夫だよ。
うん。
ทำเป็นชิ้นเล็กๆให้ลูกหน่อยนะ
うん。
うん。
อืม
あ、そうなの。
อืม
あ
อืมอร่อยเนอะลูกเนาะ
全部食べられるからね、またそれ。お骨も全部柔らかいから食べて大丈夫なの。
อืม อะกินได้เยอะเนาะปกติโนอะไม่ค่อยกินนะ อะไรที่
ごめん。
เออเอาออกลูกอะไรที่ชุบแป้งอย่างเงี้ยไม่ค่อยกินแต่พอโตมา
うん。
テストちょうだい。
ก็
いいよ、骨置いちゃって。
โตมาก็เริ่มกินได้ อืมอื้อ
うん。
あ、私だ。
หือ กินกันแต่อาหารไทย <laughs> เพราะแวนเป็นคนไทยไปแล้วเพราะแวนบอกว่า
นี่เอา反対ろじゃあ、1分な。
เพราะแวนบอกไปเที่ยวมาทั่วโลกอาหารไทยอร่อยสุด
うん。
じゃあ一緒にタイに行こうね。
อืม
แต่ว่าพี่จีต้องทำยังไงดีอะ
ゆまちゃん、まだ行かないんだよ。
ยังไปไม่ได้หรอกไทยอะ อืม
ทำทำไมพ่อไปไม่ได้อะ
แม่ก็ยังไปไม่ได้ตอนเนี้ยมันมีโคโรนาไงลูก
うん。
ให้หมดก่อนค่อยกลับเนาะ
อืม
อืม
パパは一度と留守番かな
โนอาก็อยากกลับไทยเหมือนกัน
ディズニーラン
ดิสนีย์แลนด์อยากไปดิสนีย์แลนด์เหรอลูก
ドうん。หมอชอบอะ
อืม
พ่อก็ไม่ไปไทยอะให้ไปห้าปีก็เร็วนะ
อืม
อืมอืมอืม
ตอนนี้รออยู่อะอิจิโร่จะเมื่อตาไหนอิจิโร่จะเมื่อขึ้นสวรรค์อะพ่อก็เสียใจมากๆอะไปเมืองไทยสักสิบปีได้ไหมอืมอาจารย์โอ้เผ็ดอะเขากินไหม
เพราะแว่นไม่ได้ไปไทยห้าปีแล้วค่ะ เพราะแว่นอยากไปไทย
パパ、いろんな種類があるのこれ。
うん。
อืม
辛くないのと辛いの。
อืม อร่อยอ่ะ
うん。
うんうんうん。
อืม ปลาชนิดนี้นะ
うん。
ทำอาหารทำให้แห้งๆนะพ่อ เอาปลาสดมาทำให้แห้งๆนะ
うん。
ขายกิโลละสองพันเก้าร้อยบาท
แพง
แพงนะเนี่ย ปลามันหายาก
อืม
แม่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยโลละสามร้อยสี่ร้อยเอง โอ้โห เดี๋ยวนี้ต้องสองพันเก้าตกใจ ตกใจเลยค่ะ คุยกับแม่แม่บอก
แม่จากบ้านนี้หายากแต่ว่าเจอตอนไหนอะ
แม่บอกว่าเห็นหนูเห็นแม่มอยากกินก็เลยส่งมาให้
อืม
อืม คือตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันแพงขนาดนี้ เพิ่งรู้
อืมแม่อยากจะกินปลาเหรอ
เนี่ยมันคือ
อืม
มันใช้ปลาเนื้ออ่อนทำลูก
โอเคเนี่ย
ปลาที่หนูกินอันนี้เหรอ
อืม คนละชนิด ปลาเนื้ออ่อนหายาก
สองกับพอเมื่อไหร่ต้องใช้นี่ก่อน
อืมเพราะแว่นร้อนหัว แล้วเหงื่อจะออกไงคะ ก็เลยมัด
でもラちゃんはない。
อุ้ย
อืม
頭はね。
เพราะแว่นมีแผนการจะไปเที่ยวค้างคืนอีกแล้ว
หนูไม่มีหัวตอนนี้อะ
อืม ดีแล้วลูก
แต่ว่าพ่อมีหัวเนาะ
อืม จะไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน
อืม
มาก
ไปนอนในรถอีก <laughs> โอ้ยเห็ดหูหนูที่ญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
パパ。
อืม
เห็ดสดสด
でもタイに行くには一度お世話する人がいないんだよ。
หนาหนาๆถ้าเราไปเมืองไทยกัน ถ้าพ่อไปด้วยพี่จีต้องเอาไปฝากโรงแรมหมา อืม
แต่ว่าไปจิจะลองหรือเปล่าอ่ะ
อืม ถ้ากลัวพี่จีร้องก็ให้พ่ออยู่
ใช่
พ่อพ่อก็ไม่ได้กลับไทยไง
แต่ว่ามันมีหมาตัวใหญ่อ่ะที่พี่จีอ่ะ ไม่ชอบอะจะทำยังไงอ่ะ
じゃあ、じゃあ、ノアちゃん一郎になってくれる
ได้ละ
ノアちゃんが一郎になったら意地悪されてもね、言えないんだよ。うんうんしか言えないの。ママ、パパ、あの人に意地悪されたのって言えないの。一郎だと。かわいそうなんだよ、だから一郎は。
อืม อืม
一郎はね、言葉が喋れないの。
でも、ロータは喋れるよ。
อืม
人間だからね。人間は食べれるんだよ。小人ね。
เอาไปฝากเขาเลี้ยงเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยงดีหรือเปล่าไง
うん。
大丈夫、大丈夫。タイに行ったことあるから。
うんうん。
เนาะกลัวเขาว่าจะตีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
うん。一郎ちゃんเสียใจมากๆนะ
อืม กลัวพี่จิจะคิดถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
大丈夫、帰ってくるらハグしてもいいんだよ。
うんのあちゃん代わりに行く
โนอาบอกว่าไม่เป็นไรกลับมาก็กอดพี่จิสิอะไรเงี้ยอืมถ้าไปสิบวันพี่จิก็เหงาแล้วเนาะ
うん。
ตอนนี้เริ่มแก่แล้วด้วย
ใช่
だって耳もどんどん
อืม
白になってるからね。うんうんうん。多分帰ってきた時、
อร่อย กลัว
一郎
กลัวพี่จิจะแบบตอมใจ
うん。
あの
เพราะแว่นก็เลยไม่ได้ไปไทย
えー、ダメ、パパも行かないとね。
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวแม่กินทุเรียนกินมังคุดเผื่อถ่ายคลิปให้
ねえ、のあちゃんもマック全部食べたよ。
อืมอืม
ここของไทยは一郎ちゃんあゆよんかぽいหรือเปล่าノアちゃん
大丈夫、マンクと、
อืมเดี๋ยวมีผลไม้อีกนะคะ โอ้โห ผลไม้ก็เยอะช่วงนี้
マンクいっぱいあげるからね。
うん。
อืม
じゃあ大きくなってから、
อืม
どんどん生活が始まっていくみたい。うんうんうん。
อิ่มไหม
อืมกิน
なん。
กินมากอ่ะ
ข้าวอีกไหม
อืมโอเค
うん。
เอาเอาถ้วยไปเก็บแล้วก็เอากล่ององุ่นในตู้เย็นมาให้คุณลุงคุณป้าดูสิ
เดี๋ยว
はい、だけに
ป้าแป๋วป้าแป๋วส่ง ส่งองุ่นมาให้อีกแล้วค่ะป้าแป๋วส่งมาให้ทุกปีเลย
ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวมาจากไหนมีไหม
อืมรักแม่
ฮะ
ที่อยู่ที่อยู่ที่อย่างอ่ะ
หรือเปล่าอ่ะ
โนอาบอกป้าแป๋วรักแม่หรือเปล่า ป้าแป๋วก็ต้องรักแม่สิลูก
อืม
ป้าแป๋วก็ทำ YouTube เหมือนกันนะคะ ป้าแป๋วเนี่ยทำอาหารญี่ปุ่นเก่งมากแล้วก็กินกินอาหารอร่อย อืม
แม่จะข้าวของสิ
นี่ไงนะ โอ้
อืมจริงสิเนี่ย
นี่เหรออันนั้นอ่ะ
อืม เอามาแกะดูอย่างที่ป้าแป๋วส่งมาให้อะ
ที่อยู่ไม่มีที่ไปอ่ะอ้าวจะยามาที่ได้หรอ
อืม
โอ้โหอะไรเนี่ยใหญ่อะ
เอาเอามาแกะตรงนี้สิ
ชื่อว่าไม่ฮาร์ดโอ้อัมไม่นะ
อืม เอามาแกะตรงนี้สิ
ไบไบโอเลตคิงだって待って
ชื่อ My Heart ก็แปลว่าหัวใจของฉันสิเหรอ
ฉันนี่ไบโอเลตคิงไม่ใช่เป็นใช้มัสกัดนะ
โอ้โห ดูลูกสิ
โอ้โหใหญ่อะไบโอเลตคิงอ่ะคิงอ่ะあ、でもじゃあ一応食べたらこれどこに囲ったのあ
อะเก็บก่อนสิ เก็บก่อนสิ เดี๋ยวพี่จีกิน กินองุ่นไม่ได้นะ หมากินองุ่นไม่ได้นะคะ อันตรายกับหมา โอ้โหองุ่นลูกเกือบจะเท่ามะนาวเลยอะ
パパ、紫の。
โอ้โห
うん
ใหญ่
なんかもううまいわいมือสั่น
หนักเหรอพอแวนบอกหนักมือสั่น
うん
อะต้องล้างน้ำก่อนค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็ไม่ฮาร์ดอันนี้ก็กินกลัวก็ได้เลยนะ ไม่มีไม่มีเม็ดอะ
อ๋อ อันนั้นมันก็ไม่มีเม็ดเหรอ
種なしชื่อไม่ฮาร์ดต้นนี้อันใหม่เนาะ
โอ้โห
เพราะว่าญี่ปุ่นนะนะของใช้มัสตาร์ดของญี่ปุ่นทำใช่ไหมชื่ออะชื่อไม้ฮาร์ดอะ
โอ้มันเหมือนหัวใจไงดูดิ
โอ้โหก็จะเนี่ย
พ่อดูดิ
ใช่เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูสิ
อ๋อ
โอ้โหเปลกเนาะ
เอาใส่จานใส่อะไรดีไหม แล้วก็วางเฮ้ยเหมือนหัวใจจริงๆอ่ะ
อืมได้
ไม่ข้าโตไง
อือหือโอ้ยมันเหมือนหัวใจจริงๆเลย
อิหร่านเหรออืม
ล้างสิพ่อ
ไม่เข้าเหรอ
โห ตายแล้วมันเหมือนหัวใจมากเลยอ่ะ
หัวใจก็เป็นอย่างนี้ไง
ใช่แล้ว นี่ค่ะดูค่ะ โอ้โห ดูความใหญ่นี่ดู
โอ้โห
ดูพันนี่ค่ะ heart อุ้ยมันเหมือนหัวใจจริงๆเนาะ
น่าน่าเดี๋ยวมือสั่น
เออพ่อแวนบอกหนักมือสั่นเอาลงมา
น่าจะอันนี้นะเป็น
ใส่รวมจานกันเหรอ
อันหนึ่งอ่ะสองกิโลหรือเปล่านะไม่รู้อะอืมได้นะ
ได้ได้ อ่ะลองกินดู
พอกินไปหักก่อนนะอืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยอ่ะ
อืม
หน่อยเมื่อกี้กินก็อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม ไม่มีเม็ดใช่ไหม
ไม่มีเม็ดหรอให้
อืม
อร่อยนะข้างห
ขอบคุณค่ะ
อืม
น้าอุแหวะอ่ะ
ขอบคุณป้าแป๋วด้วยลูก
ขอบคุณป้ากระเป๋าครับ
ขอบ ขอบคุณป้าแป๋วค่ะ
เสียงหวานป้าแป๋วส่งมาให้ทุกปีเลย
อร่อยเนาะ เนี่ยใหญ่มากอ่ะแต่อันนี้ชนิดทำไมหรอ
อืม อืมเขามีใบมาให้ด้วยอะใบอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเอาใบให้ดู
อืม
วางให้พ่อเหรอลูก
อ่า อ่า
นี่ไง นี่ค่ะ จากสวนนี้นะ
ได้สมุดตึกแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวแหม่มขึ้นขึ้นให้ดูก่อน
ได้สิ
เผื่อเพื่อนๆจะไปนี่ที่อยู่ นี่นะคะ
เอาดูสิ
เบอร์โทรอ่ะ
川崎園山梨県、うん、山梨県じゃないの言う
ใช่โปรนี้อะข้างหน้ามันเป็นมีโรลินิดหน่อย
โอ้โห ดูลูกสิเนี่ย
อร่อยอร่อยอ่ะหัวใจ
นี่ค่ะองุ่นลูกเดียว อือหือใหญ่มาก
หน่อยยังไม่ได้กินอ่ะ
อืม
อืม
ถ้ากินหน่อย
กินอยู่
美味しいぶどう狩りは川崎園。
อือหือ
อืมอันนี้ก็อร่อยนะ
อืม
อืมอร่อยมาก อือหือ
ไหนว่าหัวใจอะเหรอ
ใหญ่กว่าหัวใจเอ้ยแต่หัว
อันนี้อันนี้ก็ไม่เขียนเนาะนิโฟเนียน่าจะเป็นอันเนี้ย
แพงน่าจะแพง
อ๋อ
ดูดิ <laughs> หัวใจ
ใหญ่มากเลย
อร่อยมากเลย
นวดนะ
หัวใจเล็ก
น่าจะ食べ食べ過ぎじゃないの
อืม อันหัวใจอ่ะ
ป๊า
รสชาติเข้มข้นดีอร่อย
เนี่ยเนี่ย
อันนี้เหรอ
ถ้าชักนี่นะมองมองมองข้างไหนมองข้างนี้นะพอใจอ่ะ
อ๋อ
อืม
อ่ะ
อ๋อ
เนี่ยมองข้างนั้นหัวใจเนาะเออไม่กินนี้ที่พ่อจับอะเหมือนเลย เนี่ยค่ะ
มองกันนี่ก็ม่วนภาคเลยเนี่ย
หัวใจแต่ตรงนี้เป็นปาก <laughs> ก็เป็นหัวใจ
อืมอืมื
อ ม
อืม
ติดใจซะแล้ว อือหือ
幸せ
น้องอาบอกมีความสุข
ไม่ฮาร์ดだって。
マイハート
これはこれはな、な、何キングだっけ
マイハートじゃないの
อืม
จำไม่ได้อะไรนะชื่ออะไรนะ
โอ้อร่อยอ่ะ
これ、これサラのぶどうじゃないよ、ほんと。
อืม
อืม
うん。うんうん。
อืมน่าไปสวนเนาะอือหือ
อื ม
でも動画行ったことないんだよね。
あるでよ。なんか2回ぐらい言ってるよ。
え
อือหือ
食べたぶどう。でも食べちゃったかな。
อร่อยเนาะ
うん。
นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มนะคะ ก็จะหาผ้าสวยๆนะคะ ส่งไปให้ป้าแป๋วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะเลือกผืนสวยๆให้ป้าเลย ให้ผ้าให้ผ้าสุรินทร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ผ้าผ้าตะบองด้วย เพราะว่าป้าแป๋วน่ารักมากแล้วก็แบบส่งมาให้กินทุกปีส่งมาหลายปีแล้วนะคะ บางทีก็ส่งเสื้อนงเสื้อหนาวมาให้โนอาไงส่งมาบ่อยมาก เดี๋ยวแม่จะเลือกผ้าสวยๆเอาจะส่งมาให้ป้า อ้าวโนอานอนอยู่นี่เหรอสวัสดีค่ะนะสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ
กินช็อกโกแลตได้ไหม
อะไรปองปองเอาปองเอาเงินปองให้หรอ
หืม
ปองเอาเงินอ่ะ
อ่าพ่อบอกว่าป้อนองุ่นให้หน่อย <laughs> โนอาไปเอาองุ่นมาป้อนให้พ่อหน่อยสิบริการหน่อย อือหือ
เอาอันน้อยจ้ะพอพอเอาเอาใจอะไรนะหัวใจสิบดอก
เอาหัวใจสิบดวงนะเอาป้อนดิอื้อหือนอนกิน
はいはい。
หวาน
เลย อันเนี้ย
สวัสดีค่ะ
เป็นสองชนิดที่ออกใหม่ในจังหวัดยามานาชิค่ะ
อืม
ที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก โอ้โห แม่แหม่มก็เพิ่ง
แต่อร่อยเนาะ
อร่อยเนอะ
อืม
เนอะอร่อยมากอะ
แต่ใช้มัสกัดนะรู้สึกหวานไปอ่ะอืมอันนี้อืมอร่อย
อันนี้อร่อยเนาะ ใช้มัสคอตมันจะหอมอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ช็อกโกแลตเป็นไก่ยูทูบมันดีกว่า
โอเคนั้นคลิป
เอ๊ะ
อะไรนะ
นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
一個だけ
พอแล้วพออะ